Hello Hello มาแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้จะพาพี่พาน้องไปปลูกผักสลัดไฮโดรโปนิกกันจ้าอุปกรณ์ทุกอย่างครบแล้วค่ะทุกคนค่ะ
จ้า พันธุ์ผักสลัดของเฮาก็มีอยู่หลายอย่างเลยเด้ค่ะ
พันธุ์ผักสลัดนี่แม่บอกเลยว่ามีหลายอย่างมาก แต่ว่ามื้อนี้แม่สิปลูกแค่สี่อย่างเด้อค่ะทุกคนค่ะ
หลังจากที่เตรียมเมล็ดพันธุ์ผักแล้วเฮาก็เตรียมกล่องไว้สำหรับเพาะเมล็ดเลยจริงๆอ่ะเขาให้กล่องน้อยๆมาแบบนี้เด้อค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแหม่มบ่เอาค่ะแหม่มว่ามันเล็กเกินไป
หลังจากที่หากล่องเรียบร้อยแล้วเฮาก็เอากระดาษทิชชู่ไปวางไว้แบบนี้เลยจัดวางดีๆให้เข้าที่เข้าทางนิดนึงเด้อค่ะเด้อสิบอกว่าแหม่มน่ะพิถีพิถันทุกขั้นตอนมากเลยค่ะทุกคนครั้งแรกที่เฮ็ดเนาะค่ะอาจสิงึกๆงักๆแหน่เด้อค่ะทุกคนหลังจากที่วางกระดาษทิชชู่เข้าที่เข้าทางแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือนี่เลยเอาน้ำมารดกระดาษทิชชู่ให้มันชุ่มๆแบบนี้เลยจริงๆน่ะแหม่มต้องการอยากสิเอาหัวฉีดมาฉีดเนาะค่ะแต่ว่ามันบ่มีค่ะแหม่มบ่ทันได้เตรียมจังใดก็เอาแบบนี้ไปก่อนก็แล้วกันเนาะค่ะเอาไว้ให้อีหยังมันเข้าที่เข้าทางประสบความสำเร็จแล้วเฮาค่อยขยับขยายหาสั่งอุปกรณ์มาเฮ็ดให้มันดีกว่านี้เนาะค่ะค่ะเฮาก็สิเอาน้ำพรมให้มันชุ่มๆแบบนี้เลยจ้าสิ่งที่ต้องเตรียมต่อไปก็คือตะเกียบแล้วก็ที่คีบเมล็ดพันธุ์เขาบอกว่าให้ใส่ตะเกียบคีบสำหรับแหม่มแล้วมันบ่ได้ค่ะทุกคลิปนี้ลองผิดลองถูกทุกอย่างมันก็ต้องลองเรียนรู้ด้วยตัวเองเนาะค่ะเครื่องมือต่างๆนี่ก็คือเป็นครั้งแรกของแหม่มทั้งหมดเลยเด้อผักสลัดพันธุ์แรกที่แหม่มสิเอามาใส่ก็คือ
ค่ะ อยาก คน ขา ค่ะ จ้า จ้า เนาะ นี่ค่ะ จ้า ค่ะ คน เนาะ ค่ะ
Red Cos เด้อค่ะทุกคนค่ะแหม่มบ่รู้วิธีการทำอีหลีค่ะแหม่มก็ด้นๆเดาๆเอาแหม่มก็เทใส่มือแบบนี้เลยเว้าแล้วก็อยากหัวเจ้าของค่ะค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องเรียนรู้เนาะรอบนี้เป็นครั้งแรกของแหม่มเนาะค่ะแหม่มก็ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองตั้งนานค่ะทุกคนสำหรับคนที่เคยเฮ็ดมาแล้วหรือว่าประสบความสำเร็จมาแล้วก็อย่าฟ้าวหัวกันเด้อค่ะเด้อทุกคนค่ะให้โอกาสมือใหม่แบบแหม่มแหน่เขาบอกว่าให้เอาตะเกียบคีบมันคีบบ่ได้ค่ะเม็ดผักมันน้อยมากเลยคิดขึ้นได้ว่าเออเฮาคือบ่เอาตะเกียบไปแตะน้ำแล้วก็เอามาแตะเมล็ดพันธุ์เบิ่งผลค่ะทุกคนค่ะมันได้ผลตอนนี้เฮาเอาเมล็ดพันธุ์ผักไปเลี้ยงเนี่ยเฮาก็ต้องเบิ่งดีๆเด้อว่าทางใดหัวทางใดท้ายค่ะบ่แม่นว่าใส่ไปมั่วๆเด้อค่ะทุกคนเพราะว่าเวลาเขาออกรากน่ะเขาจะได้ออกรากเป็นแถวเดียวกันเลยในที่สุดแม่งก็เลี้ยงได้แล้วค่ะหนึ่งแถวต่อไปมันก็สิใส่
ขา จ้า ค่ะเนาะ ขา จ้า แม่นก็ มันได้ผล แล้วตอน ค่ะ ขา ค่ะ
Green Oak เด้อค่ะทุกมื้อนี้แม่สิทดลองเพาะเมล็ดพันธุ์ลงไปทั้งหมดสี่ชนิดเด้อเพราะว่ามันมีกล่องโฟมปลูกทั้งหมดอยู่สี่กล่องแต่ละชนิดมันก็สิเอาลงไปประมาณสิบเมล็ดเด้อค่ะแต่ว่ามันคิดว่ามันน้อยเกินไปสิพอบ่ที่สองเริ่มคล่องแล้วค่ะทุกคนค่ะอันแรกก็ยังงึกๆงักๆแต่อันที่สองนี่เริ่มโอเคจริงๆนะแม่จิลงกล่องโฟมอันเดียวก็ได้เด้อค่ะแต่ว่าแม่อยากสิเฮ็ดให้มันเป็นคนละชนิดไปเลย
คน ค่ะ แต่ค่ะ อันนี้ แล้วจ้า พันธุ์ผักสลัดที่ได้มานี่ก็มีอยู่หลายอย่างคักค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดแค่สี่อย่างจ้า
ชนิดต่อไปก็คือ Butterhead นะคะที่แหม่มสิเอาลงไปก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนแหม่มสิเพาะประมาณสิบเม็ดหรือสิบกว่าเม็ดนิดๆนี่แหละอยากสิบอกว่าเม็ดเขาน้อยๆทุกคนแล้วก็ต้องสังเกตให้ดีว่าตรงใดหัวตรงใดท้ายที่ทุกคนเห็นนี่
เพาะไว้ ค่ะ เด้อค่ะ
สองสาม นาทีกว่านี่แหม่มใช้เวลาเฮ็ดนี่ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าเลยเด้อใดที่มันเลี้ยงบ่สวยแหม่มก็ใส่แนวหนีบหนีบให้มันเลี้ยงแบบสวยงามค่ะทุกเขาบอกว่าห้ามเฮ็ดสลับหัวสลับท้ายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหยังเวลาที่รากเขางอกออกมาเขาสิได้งอกออกมาในทิศทางเดียวกันอยากให้ทุกคนเบิ่งให้จบเด้อค่ะสิได้ความรู้มากษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับแหม่มเด้อเพื่อว่ามีผู้ใดอยากปลูกผักกินเองแบบแหม่มแน่ก็สิได้เฮ็ดแบบนี้เนาะเมล็ดพันธุ์ที่แหม่มสิลงต่อไปก็คือ
เม็ดค่ะ คน เพราะว่าติ อยากค่ะ มาศึกเลย ค่ะ ค่ะเนาะ
Green Cos นะคะแหม่มก็สิเทใส่ฝากล่องแบบนี้เลยค่ะอันแรกแหม่มบ่รู้ไปเทใส่มือเจ้าของโอ้ยเหงือเจ้าของหลายบ่เป็นหยังค่ะทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ประสบการณ์จะทำให้เราเก่งเองจ้าอยากจะบอกทุกคนว่าเมล็ดพันธุ์
ทุกคน <laughs> จ้า
Green Cos นี่เฮ็ดยากมากเพราะว่าเมล็ดของเขานี่หัวกับท้ายนี่เหมือนกันมากค่ะทุกคนแยกแทบจะบ่ออกเลยแล้วอย่างนึงสีเขาก็เป็นสีออก
มาก จ้า ขาวๆเนาะค่ะ ตามันก็บ่ค่อยดีบัดทีนี้แตะได้กว่าสิคีบได้กว่าสิวางได้ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรค่ะสุดแล้วทุกอย่างก็เสร็จสรรพเรียบร้อยโดยสมบูรณ์ค่ะทุกคนค่ะทุกคนในที่สุดมันก็เฮ็ดสำเร็จแล้วค่ะพันธุ์ทั้งสี่อย่างมันก็เอาลงกล่องเพาะเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เฮาก็เอาฝาปิดให้มันแน่นสนิทเลยเด้อค่ะทุกคนค่ะทุกคนเห็นนี่ก็คือกล่องที่อยู่ในบ้านแหม่มเองจ้าแม่แหม่มเป็นนักสะสมกล่องค่ะทุกคน
กว่าสิ แต่ว่าในที่สุด นี่เลยค่ะทุกคน เมล็ด หลังจาก กล่องที่ทุกคน ขั้นตอนต่อไป
ไปอันนี้สำคัญมากกล่องที่เพาะเมล็ดนี่ไปแช่ไว้ในตู้เย็นหนึ่งมื้อเด้อค่ะทุกคนค่ะแหม่มก็สิเฮ็ดตามทุกขั้นตอนที่เขาแนะนำมาเลยค่ะ
ต้องเอากล่อง ค่ะ ขั้นตอนเพาะเมล็ดผักของแหม่มก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะ
เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะทุกคน